ตอนที่ยี่สิบสี่ นางพญามาร สตรีดุจมังกร คายมุกออกจากปากอย่างไม่เร่งร้อน หลี่หยวนอิง เมธีแผ่นดินอธิบายถึงร้อยลักษณ์แห่งมนุษย์ให้สีเฟื่องเหนียนฟัง ฝ่ายหลังเลือกจำเพียงหกแบบ ลักก้งกง มีสองคนมีลักษณ์เช่นนี้ ได้แก่สีหลงเซี่ยงน้องชายเขา และลู่โต้ผู้ที่มีดวงตาแต่ละข้างมีสองรูม่านตา ทั้งคู่ทรงพลังสถานขวัญผู้คน แม้ไม่ได้ฝึกยุทธ แต่อาศัยพรสวรรค์ฟ้าประทานก็แบกกระถางสำริดพันช่าง และฉีกถึงเสือดาวได้ทั้งเป็น ราวเทพเทวาฉุดช่วย แต่สตรีที่มาจากสำนักหมากกระบี่คีตะตรงหน้า ถึงกับเป็นลักมนุษย์เทวะที่เจินเหรินสำนักเต๋าหมายปอง ทั้งเป็นลักชายามังกรที่ผู้ฝึกศาสตร์ยับยมแห่งมี่จงใฝ่ฝัน บุคคลประเภทนี้ก็คล้ายโสมคนมีชีวิตเดินท่องบนท้องถนน ไม่ให้ผู้คนบังเกิดจิตคิดร้ายได้อย่างไร ยิ่งกว่านั้นถึงพร้อมสองลัก หากไม่มีสภาพร่างกายอย่างห่วงมันเอ๋อย่อมแบกรับไว้ไม่ไหวแม้แต่น้อย ที่ยังกระโดดโลดเต้นได้ถึงทุกวันนี้ มีเพียงต้องอาศัยมุกมังกร ที่เล่าขานว่า ใส่ในพระโอษฐ์ของฮองเฮาแห่งต้าฉินตอนเข้าโลงเมื่อแปดร้อยปีก่อน ได้ยินเพียงว่า สุสานถูกลักขุดในสมัยราชวงศ์ก่อน แต่ไม่พบข่าวมุกมังกรแพร่ในโลกล่า เมื่อสีเฟื่องเหนียนเห็นนางคายมุกมังกรออกมาแล้ว แววตาเลื่อนลอย จึงพยายามยัดมุกมังกรกลับเข้าปากนางโดยอัตโนมัติ แต่ไม่ทันการเสร็จแล้ว สองตาดังซากศพ พลันผันเปลี่ยนรุนแรง กลายเป็นแดงข้างม่วงข้างอย่างไม่มีเค้าลางมาก่อน วาวามร้อนแรง สีเฟื่องเหนียนหวาดหวั่นตระหนก นับว่ารับมือสถานการณ์ได้ฉับไวแล้ว แต่ไม่อาจกันมังกรคายมุก มือซ้ายกดด้ามดาบวสันต์วิเชียร มือขวาแนบทรวงอกนาง อัดกระแทกพลังใส่ ลองระเบิดทำลายลมปราณที่เอ่อท้นขึ้นมาในร่างนาง ชั่วพริบตานี้ ไหนเลยสนใจว่าเนื้อนกพิราบกลางฝ่ามือจะแข็งหรืออ่อน คำว่าบุรุษสตรีไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวกันยิ่งน่าขัน ขืนเสียสมาธิอีก ไม่แน่ชีวิตน้อยๆของเขาอาจต้องสั่งเสียที่นี่ สีเฟื่องเหนียนที่ไม่ขยับแม้แต่น้อย เหงื่อผุดซึมขึ้นกลางหน้าผาก แม้ภายในร่างดึงดูดต้าหวงถิงที่หวังชงโหลถ่ายทอดให้ได้แปดส่วน ถึงกับเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เมื่อฝืนปะทะปราณสมุทรกับสตรีผู้นี้ สองตานางกลอกหมุนเร็วรี่ เหมือนผีร้ายที่วกกลับจากปรโลกมายังโลกมนุษย์ ค่อยๆปรับตัวกับโลกที่แตกต่างจากนรกโดยสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่มือขวาของสีเฟื่องเหนียนที่น่าสงสัยว่ากำลังจะหาเศษหาเลยถูกดูดติดแน่น มือซ้ายที่ทาบบนวสันต์วิเชียรก็ไม่อาจขยับ ดังรูปสลักแข็งทื่ออยู่ตรงหน้านาง อยู่ในท่าซึ่งดูคล้ายสนิทชิดใกล้ แต่แท้จริงแล้วอันตรายหมื่นส่วน ในที่สุดสองตานางก็รวมศูนย์ จ้องใบหน้าสีเฟื่องเหนียนที่อยู่ไกลเพียงลัดนิ้วมือ มุกมังกรวนเวียนรอบตัวนางอย่างเริงรื่น ส่องแสงพริบพราวสกาวตาท่ามกลางแสงสายัน สตรีที่ไม่ทราบว่ายังถือว่าเป็นหวงเป่าจวงแห่งสำนักหมากกระบี่คีตะได้หรือไม่ ยื่นนิ้วเรียวออก แตะหว่างคิ้วสีเฟื่องเหนียนแผ่วเบา กระแสปานในร่างสีเฟื่องเหนียนแทบระเบิดแตกทุกระเบียดนิ้ว เสียงคล้ายถั่วเหลืองแตกปะทุดังตึบๆเป็นพวน เพียงคิดก็ร่วงรู้ว่า กระแสปราณของสีเฟื่องเหนียนเต็มเปี่ยมถึงขั้นใด และความทุกข์ทรมานที่ได้รับสาหัสหนักหน่วงถึงขั้นใด ลงโทษพันดาบหมื่นเฉือนอันทารุณโหดร้ายย่อมน่ากลัวกว่าหนึ่งดาบสะบั้นหวางเอว ระยะนี้ศึกษาวิเคราะห์คัมภีร์ดาบของหวังเซียนจือ โดยเฉพาะหน้าที่อธิบายการโคจรไหลเวียนของกระแสปราณแห่งรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกร ทำให้สีเฟื่องเหนียนผู้พายเรือทวนน้ำ ทนแรงสั่นสะเทือนเสียดสีกระดูกที่เพียงพอทำให้คนธรรมดาทั่วไปสลบเหมือดได้ แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ บัดนี้กลับยิ่งทนทุกข์ทรมานหนักหน่วง คล้ายว่าประหลาดใจ ที่สีเฟื่องเหนียนไม่ถูกหนึ่งดีดนิ้วปลิดชีพ นางเอียงคอช้าๆอย่างแข็งทื่อ จากนั้นก้มหน้ามอง เห็นว่าสันวิเชียรออกจากฝักมาหนึ่งนิ้วด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก่อนถอยกลับเข้าฝักไปเกินครึ่งนิ้ว เข้าออกเช่นนี้ซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด ในที่สุด ก็ออกจากฝักมาสองนิ้วครึ่งอย่างเรียกได้ว่ายากลำบาก ความอดกลั้นของนางมาลายหายสิ้น ลงมือดุจสายฟ้าตบซัดหลังมือสีเฟื่องเหนียน ชั่วพริบตา วสันต์วิเชียรกลับเข้าฝักโดยสิ้นเชิง แรงกระแทกของดาบกับตัวฝักอัดสีเฟื่องเหนียนเว้าเป็นเส้นโค้ง มือซ้ายนางยังผลักแผงออกเขาอย่างอ่อนละมุน สองขาสีเฟื่องเหนียนลิ้วลอยขึ้นจากพื้นทั้งคนทั้งดาบหงายหลังชนโครมใส่ศิลาจารึกพุทธประดิษฐาน ศิลาจารึกแข็งแรงหนาสามนิ้ว มิใช่หักสะบั้น แต่ถูกกระแสปราณยุ่งเหยิงในร่างสีเฟื่องเหนียนอัดกระแทกแตกกระจายเป็นเศษนับไม่ถ้วนในชั่วพริบตา หลังยืนมั่นแล้ว สีเฟื่องเหนียนไม่ตระหนกประหลาดใจหรือไม่นึกยินดีเสียใจ สะกดกั้นความเจ็บปวด ฝืนโคจรลมปราณ มือซ้ายกดวสันต์วิเชียรไว้มั่น เงยหน้าเห็นนางไม่รีบเร่งโจมตี จึงยกมือขวาปาดเช็ดคราบโลหิตตรงมุมปาก ไม่ทราบสำนักหมากกระบี่คีตะบ่มเพาะสตรีตัวประหลาดเช่นนี้ออกมาได้อย่างไร นางเพียงบิดเอียงลำคอจ้องสีเฟื่องเหนียนเขม็ง มุมปากหยักยกยิ้มหยันความอ่อนแอเปราะบางของเขา นางชี้นิ้วไปนอกกำแพงเมืองเตือนสีเฟื่องเหนียนอย่างหวังดีให้ลองกระโดดหนี สีเฟิ่งเหนียน ถลันไปทางผนังกำแพงเมืองอย่างไม่ทำให้นางผิดหวัง กระโดดปราดเท้าแตะตรงช่องธนูแต่กลับหักเหท่าร่างกลางอากาศ วสันต์วิเชียรออกจากฝักมาสามนิ้ว วกพุ่งกลับมาจู่โจมสตรีที่ลึกล้ำสุดอย่างคาด หนีเหรอ ด้วยวิธีการอันโหดเหี้ยมของนาง เมื่อร่างแตะถึงพื้นย่อมเป็นยามตายของเขา ห่างกันห้าก้าว ชั่วขณะสำคัญขณะวสันต์วิเชียรจะออกจากฝักอย่างสมบูรณ์ นางคืบหน้าหนึ่งก้าวยังขอไปที มือดังหยกสลาผลักออก ร่างสีเฟื่องเหนียนชะงักค้าง หน่วงเวลาวสันต์วิเชียรออกจากฝักในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพอดี อีกมือหนึ่งเหยียดออกกลางอากาศแล้วกระชากกลับ สีเฟื่องเหนียนเหมือนถูกมังกรชักน้ำดูดข้ามไป นางพันเร่งความเร็วขึ้นหน้า ฟาดท่อนแขนแนวขวางใส่แผงออกสีเฟื่องเหนียน ร่างเขาโค้งงอดังคันธนูถูกง้างเป็นวงจันทร์ ลอยลิ้วออกไปด้านหลังอีกครั้ง นางตามติด ดูคล้ายย่ำเดินเอ้อระเหยไม่ใส่ใจ แท้จริงแล้ว รวดเร็วจนผู้คนตาลาย เดินเนิบช้ามาถึงข้างกายสีเฟื่องเหนียนที่ลอยคว้างกลางอากาศเสยศอกใส่วางเอว ร่างเขากระเด็นชนกระแทกกำแพงจนบุบเป็นหลุม หล่นมาอยู่ในท่าคุกเข่าข้างเดียวยันพื้น กระอักโลหิตคำโตบนพื้นอิฐชิงจวนเป็นกองสีแดงสด เห็นด้วยตาสถานที่ใจ นางกระดิกนิ้วเรียกด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ สีเฟื่องเหนียนยันปลายฝักดาบกับพื้นช่วยพยุงร่างให้ยืนขึ้นยืดเอวตรง ลืมเลือนตัวตนไร้ซึ่งความเจ็บปวดไร้ซึ่งความคิดสับสนปนเป ในสมองมีเพียงสาระสำคัญของรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกรหน้านั้น ปราณสมุทรเดือดพล่าน รังสีกลืนสะอินเมิ่งคลื่นสั่นคลอนเขาคุนหลุน สีเฟื่องเหนียนไม่กำว่าสันวิเชียรอีกต่อไป สองมือวาดท่วงท่าหน้าแผงอก สองขากระทืบพื้นจนฝุ่นดินฟุ้งกระจาย ช่วงคับขันเป็นตายนี้ ท้องของนางพลันส่งเสียงโครกครากนางถอนหายใจแผ่วเบา รังสีสังหารที่ครอบคลุมทั้งกำแพงเมืองมาลายหายสิ้น นางก้มลงลูบสัมผัสหน้าท้องเอ่ยพึมพำว่า หิวแล้ว สีเฟื่องเหนียนผ่อนกระแสปาน ชั่วพริบตาใบหน้านางแนบติดตรงหน้าเขา สองมือจับสองแขนเขาไว้มั่น นางซึ่งอารมณ์แปรปรวนเอ่ยเสียงแหบพลา หิวแล้ว ข้ายิ่งชอบสังหารคนเป็นพิเศษ ฉีกแขนเจ้าทิ้งดีหรือไม่ ความอำมหิตเลือดเย็นปรากฏบนใบหน้าเด็ดเดี่ยวของสีเฟื่องเหนียน ลมปราณที่แซงผ่อนพลันปะทุขึ้นอ้าปากดูดหวบกัดมุกมังกรไว้คาฟัน ขอเพียงนางสะบั้นสองแขนเขาจะใช้ต้าหวงถิงทั้งหมดระเบิดมุกมังกรเม็ดนี้ นางถามว่า คิดว่าข้าจะให้เจ้าทำสำเร็จตามใจอยากหรือ พบกันครั้งแรก สีเฟิ่งเหนียนเป็นฝ่ายพูดนางเป็นใบ้ บัดนี้สลับผลัดเปลี่ยนกลับตาลปัตร สีเฟิ่งเหนียนกลายเป็นใบ้ นางยิ้มยิ้มคลายสองแขนของเขา ไม่เห็นนางโคจรลมปราณแต่อย่างใด มุกมังกรพันหลุดจากการควบคุมของสีเฟิ่งเหนียน กลับไปเวียนวนรอบตัวนางอีกครั้ง นางกระโดดปาดขึ้น ค้อมเอวมองสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยว่า นับว่าเจ้าโชคดี ข้าเคยสัญญากับนาง คนแรกที่เห็นหลังคายมุกมังกร ไม่ฆ่า สีเฟิ่งเหนียนไม่โง่เขลา รู้ดีว่าสตรีสำนักหมากกระบี่คีตาเป็นคนสองบุคลิก เขาเด่นชัดว่าชอบสนทนากับนางที่เหนียมอายละมุนละม่อมมากกว่า นางตรงหน้าในตอนนี้ อย่างน้อยสมควรเป็นเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ คายมุกมังกร เท่ากับปลดปล่อยจอมมารเทียมฟ้าออกมา มิน่าตอนแรกนางถึงให้เขารีบหนี สีเฟิ่งเหนียนไม่ได้โลภหลงในมุกมังกรที่ในตำนานเล่าว่าคงความอ่อนเยาว์ให้สตรีได้ เพียงอยากเห็นความแปลกพิสดารของลักมนุษย์เทวะและลักชายามังกร ทว่าตีให้ตายก็คาดไม่ถึงว่ามุกมังกรจะบันดาลให้เกิดเรื่องยุ่งยากใหญ่โตเช่นนี้ ข้ามเขตขั้นสังหารคนนั้นสาแก่ใจยิ่ง แต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่า สีเฟิ่งเหนียนยังทำไม่ได้ นางเอ่ยอย่างใคร่ครวญ รับปากว่าไม่ฆ่าไม่ได้หมายความว่าจะอยู่ได้อย่างสุขสำราญ แต่เจ้ายังพอมีฝีมือทนหนึ่งดีดนิ้วได้ แท้จริงแล้วเจ้าสมควรชักดาบสังหารคนตั้งแต่แรกก็จะไม่อนาถเช่นนี้ ไฉนจึงลังเลเล่า รักบุปผาถนอมหยกช่างโง่เขลาเสียจริง เจ้าฝึกดาบถึงขั้นเจตสั่งสมแล้วเป็นแบบเดียวกับหลี่ฉุนกัง ที่ปิดฝักผนึกกระบี่หลังเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ จริงสิ เมื่อครู่มีเขาโค้งของรังสีกระบี่ไต่ผนังมังกรในวังหลวงซีซูของหลี่ฉุนกัง เจ้าเกี่ยวข้องอันใดกับเท่านั่น ลองเล่ามา หากข้าเบิกบานใจ จะสอนของดีหลายเพลงไม่แพ้สองแขนเสื้ออสรพิษให้เจ้า สีเฟิ่งเหนียนกระทำเกินจำเป็น กำวสันวิเชียรแน่นขึ้น นางยืนมือไพล่หลังบนกำแพงเมือง ดวงตาแดงม่วงแสนกระตุกขวัญ มองจากที่สูงลงมาก่อนยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า เฮ้อ ดูตาเฒ่านั่นมีฐานะไม่สามัญในใจเจ้า ถึงกับยอมสละชีวิตเพื่อปกป้อง เขาเก่งกาจอันใดหรือ ก็แค่อายุสิบหกบรรลุเขตขั้นวัชระ อายุสิบเก้าเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ก็พอๆกับข้า แต่เขาอายุยี่สิบสี่ถึงบรรลุเขตขั้นปรากฏการฟ้า จะกล่าวไปก็ช้ากว่าข้า ฟ้าไม่กำเนิดหลี่ฉุนกัง มักคากระบี่คงมืดมนไปเชื่อกับกันอันใดนั่นหน้าขันหน้าขัน ข้าว่าเพราะแผ่นดินหลีหยางของพวกเจ้าไม่มียอดฝีมือตัวจริง อ้อ หวังเซียนจือนับว่าเป็นหนึ่งคน สีเฟิ่งเหนียนไม่กล่าววาจาตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ ในที่สุดก็อ้าปากที่โลหิตทะลักล้นคอหอยกระอากออก มิใช่เขาอยากเป็นใบ้แต่เปล่งเสียงไม่ออกอย่างแท้จริง ได้แต่พูดโดยไม่มีเสียงไปทางนาง นางยื่นนิ้วออก มุกมังกรวนเวียนรอบนิ้วมือ หรี่ตายิ้มเอ่ยว่า อ้อเจ้าว่ามารดาเจ้าเถอะ หลังนางกล่าวจบพลันสองแขนเสื้อของสีเฟื่องเหนียนส่งเสียงพลึบพลับ หลังหุบปากอีกครั้ง โลหิตสดที่ผุดซึมตรงมุมปากเข้มข้นขึ้น นางเม้มปาก ยิ้มเย็นชากล่าวว่า ก็เพราะเจ้าไม่รู้ว่าข้าเป็นใคร ไม่เช่นนั้น ไหนเลยมีความกล้าผายลมสุนัขมากมายเช่นนี้ กระโดดลงจากกำแพงเมือง บิดขี้เกียจก่อนกำมุกมังกร นวดแก้มแผ่วเบา ถอนหายใจอย่างอาลัยอาวรณ์แล้วเอ่ยว่า กลับแล้ว มุกมังกรเข้าปากอีกครั้ง แสงจ้าในสองตาค่อยๆซ่านจางลงจนกลับมามืดมัว สตรีที่แขวนกระบี่เอวเขียว ยืนทำหน้างุนงงอยู่ตรงนั้น เมื่อมองเห็นสีเฟื่องเหนียนล้มนั่งอยู่กับพื้น ก็สองตาร้อนรื้นวิ่งเหยาะมาตรงหน้าเขา เม้มปากแน่นทำมือทำไม้กลางอากาศ สีเฟื่องเหนียนมองแล้วเข้าใจ นางยังทำไม้ทำมือเป็นความหมายว่าอย่าสังหารข้า ขออภัย หากข้าอ้าปากหรือตายไป นางจะออกมาสังหารคนจำนวนมาก สีเฟื่องเหนียนรู้สึกเคราะห์ดีที่ไม่ได้ลงมือสังหารโหดเหี้ยมเมื่อครู่ วาจายุยงของอีกนางคล้ายวางแผนล่วงหน้า คาดว่ามีเจตนาเปิดโอกาสให้เขาสังหารนาง นางพญามารมากเล่สั่นขวัญผู้คนกุศโลบายไม่ตื้นเขิน มือกระบี่ตรงหน้าย่อมใกล้เคียงเขตขั้นวัชระเช่นเดียวกับเขา กล่าวถึงการสังหารระยะประชิด สีเฟื่องเหนียนมั่นใจก้าวส่วนว่าจะสะบั้นสังหารนางได้ ไม่เช่นนั้น ตอนแรกคงไม่อาจควบคุมนางที่ยังไม่คายมุกมังกรและยังไม่กลายเป็นมารวิปลาสได้ นางเด่นชัด ว่าเป็นไก่อ่อนไร้ประสบการณ์สังหารเข่นฆ่าในยุทธภพสายหลัก ที่สืบทอดวิชาโดยตรงของยอดสำนักส่วนมากเป็นเช่นนี้ เลื่อนขั้นตามขั้นตอน ดูคล้ายเลิศล้ำโลกี แต่ทันทีที่ปะทะกับชาวยุทธเขตขั้นเดียวกันที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาทุกรูปแบบ ก็ตายเพียงสถานเดียว ยิ่งกว่านั้น ด้วยสภาพการร้อยปียากพบเห็นอย่างนาง สำนักหมากกระบี่คีตา ไม่ล่ามนางด้วยโซ่ก็นับว่าใจกว้างเพียงพอแล้ว สีเฟื่องเหนียนทางหนึ่งพ่นโลหิตออกทางหนึ่งยิ้มขมขื่น อยากให้เศร้ารันทดเท่าใดก็เท่านั้น ทำให้หวงเป่าจวงที่เติบใหญ่ในสำนักหมากกระบี่คีตาและสัมผัสกับโลกภายนอกไม่ลึกซึ้ง รู้สึกละอายแก่ใจไร้สิ้นสุด จนลืมไปว่าภัยพิบัติครั้งนี้เป็นบุรุษพกดาบผู้นี้รนหาที่เอง สองนางแตกต่างสุดขั้ว คนหนึ่งปรากฏตัวครั้งก่อนก่อภัยพิบัติใหญ่ท้นฟ้าใครได้ยินก็ขวัญผวา ส่วนนางอีกคน เอาแต่ก้มหน้าก้มตาฝึกกระบี่ ได้แต่ใช้วิธีโง่เขลาที่สุดโต้ตอบกับทุกคนในสำนัก อาจารย์ว่าอย่างไรก็อย่างนั้น หลังอาจารย์เสียชีวิต นางก็มึนงงทำอันใดไม่ถูก ได้แต่หลบซ่อนแอบร้องไห้ นางคนนี้ บัดนี้เพลานี้ ลืมความสำรวมและความอาย ยื่นแขนสั่นเทาออกช่วยบุรุษแปลกหน้าเช็ดคราบเลือด แต่ไม่ว่าจะปาดเช็ดอย่างไรก็ไม่สะอาด สีเฟิ่งเหนียน ยกมือขึ้นกันนางซึ่งยิ่งช่วยยิ่งยุ่ง เอ่ยด้วยสีหน้าจำใจ ไม่เป็นอันใด สำรอกไปจนชินก็พอแล้ว ไม่ถึงตายหรอก ก่อนถามอย่างฉงนสงสัย นางเป็นใคร หวงเป่าจวงนิ่งงันพลางสะอื้นฮัก สีเฟิ่งเหนียนจึงไม่ถามต่อ ในแผ่นดินหลีหยาง มักคามารเสื่อมทรุดร้ายกาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั้น หกจอมมารบุกยอดจินติ่ง ถูกฉีเสียนเจินผู้เดียวสังหารสิ้น หลังสีเซียวบีทายุทธภพแล้ว สำนักพรรคที่มีชื่อน่ากังขาว่าเป็นพรรคมาร ต่างรีบเปลี่ยนชื่อพลวันและอยู่อย่างเจียมตน แต่ในแผ่นดินเปยมังแตกต่างกันอย่างมาก นอกจากสนับสนุนพรรคใหญ่จำนวนน้อยไม่กี่แห่งให้ผูกขาดยุทธภพแล้ว ก็ไม่เคยแยแสสนใจสิ่งที่เรียกว่าฝักฝ่ายมัคคามาร เป็นเหตุผลให้พรรคมารที่กินหัวใจคน หรือเก็บเกี่ยวพลังหยินชดเชยพลังหยางอย่างโจ่งแจ้งเจริญรุ่งเรือง ราชสำนักเปยมัง ถือว่าเรื่องในยุทธภพให้คนในยุทธภพคลี่คลายกันเอง ครั้งนี้นอกจากทำเนียบบูยังจัดอันดับสิบผู้ยิ่งใหญ่แห่งมัคคามาร ในบรรดานั้นมีลั่วหยางเป็นอันดับต้นๆ อาศัยเพียงสองมือต่อสู้ตั้งแต่ตงจิน เป่าผิง จีจือและหลงเยา สี่โจต่อเนื่อง สุดท้ายบุกอย่างอาจหาญถึงพระราชฐาน พบเห็นผู้ใดเป็นสังหาร จนทั่วป่าผูซ่าที่เร่งรุดมาถึงประตูพระราชฐานออกโรงเอง ถึงสกัดการบุกรุกของจอมมารชุดม่วงไว้ได้ ฮ่องเต้หญิงเป่ยมัง ทอดพระเนตรการต่อสู้บนกำแพงพระราชฐาน ทรงสะกดกั้นไม่โยกย้ายหกพันองคระหุ้มเกราะผู้รักษาการป้องกันวังหลวง กลับตัดหนึ่งคำว่า ใช้หกพันองคระหุ้มเกราะสังหารลั่วหยางเพียงคนเดียว เป่ยหมั่งที่เกลือไกลของข้า ใหญ่ไม่ใช่บุรุษดีน้อยลงหนึ่งหมื่นสองพัน ยุทธภพเช่นนี้ เป่ยหมั่งเช่นนี้ สมควรไปประจักษ์ด้วยตาตนเอง เฟิงเหนียน เจ้าเคยคิดหรือไม่ ทัพอาชาเหล็กสามสิบหมื่นของเป่ยเหลียงที่ต้องกังวลจะถูกแทงข้างหลัง จะต้านทานทัพเป่ยหมั่งที่มุ่งลงใต้โดยตรงได้หรือไม่ สนทนาลับๆกันคืนนั้น เมื่อใกล้จบสนทนา สีเซียวก็ถามคำถามนี้ สีเฟิ่งเหนียนขยับตัวไปด้านหลัง พิงร่างกับกำแพง นับว่าหยุดโลหิตไม่ให้เอ่อท้นแล้ว จึงยกมือเช็ดปากด้วยชายแขนเสื้ออย่างขอไปที ยิ้มคืนเอ่ยว่า ตอนนั้นวู่วามไปชั่วขณะที่เสียมารยาทต่อแม่นาง ขออภัยด้วย นางส่ายหน้า ชี้ใบหน้าสีเฟื่องเหนียน ทำไม้ทำมือต่อไป หน้ากากท่านขาดแล้ว ก่อนหน้านี้ นั่งยองตรงฐานกำแพงเมืองด่านเยี่ยนหุย เพื่อผลัดเปลี่ยนหน้ากากแปลงโฉม ซึ่งซูซิลจัดสร้างขึ้นให้อย่างพิถีพิถัน แต่หลังจากต่อสู้กับนางแล้ว หน้ากากก็ฉีกขาดเจ็ดแปดส่วน สีเฟื่องเหนียนฉีกออกทีละนิดอย่างละเอียด มีนางช่วยชี้บอก ค่อยๆเผยรูปโฉมเดิม เด่นชัดว่าสีหน้าเผือดซีด เขาเหยียดแขนออกข้างหนึ่ง นางคิดว่าเขาอยากให้ช่วยพยุงจึงยื่นแขนออก กลับถูกเขาดึงเข้าสู่อ้อมกอด หวงเป่าจวงมือไม้พันกันร่างแข็งทื่อ สีเฟื่องเหนียนยิ้มพลางเอ่ยเสียงเบา รู้ว่าเจ้าจะพูดสิ่งใด เจ้าไม่ชอบข้า ข้าเองก็ไม่ได้พูดว่าชอบเจ้า แต่กระอักโลหิตมากมายขนาดนี้ ดีชั่วก็ขอต้นทุนคืน การค้าขาดทุนข้าไม่ทำ สีเฟื่องเหนียน ซึ่งสิ้นเรี่ยวหมดแรงหลับตาลง จำที่สีเซียวเคยกล่าวได้ว่า ตอนหนุ่มพบภรรยาครั้งแรก ถูกตีจนกึ่งตายไม่รอด
岁月随人老。